เรื่องเริ่มต้นด้วยบรรยากาศมืดๆน่ากลัวในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง มีเสียงหวีด เสียงฝีเท้า และเสียงลมหายใจชวนขนลุก จากนั้นตัดสู่นักแกล้งมืออาชีพจากทีมสาระแนที่กำลังคิดแผนแกล้งดารา ด้วยการเอาไปทิ้งในสถานที่สุดหลอน เป้าหมายวันนี้คือ ดาราสาวสุดฮอต กิฟซี่ วนิดา และหนุ่มอีกคนที่ไม่รู้อะไรเลย โก๊ะตี๋ ทีมสาระแนวางแผนแกล้ง โดยหลอกให้ทั้งคู่ต้องมาถ่ายรายการในสถานที่ลึกลับกลางดึก พวกเขาถูกพาไปที่โรงพยาบาลร้าง โดยอ้างว่าเป็นฉากถ่ายหนังแนวสยองขวัญ แต่ที่จริงแล้ว ทีมงานซ่อนกล้องเต็มไปหมด พร้อมนักแสดงผีจัดเต็ม ไฟกระพริบ ลิฟต์เปิดเอง คนไข้ไม่มีหัวโผล่มาจากมุมกล้อง ทำเอาทั้งกิฟซี่และโก๊ะตี๋เริ่มระแวง เหงื่อแตก หน้าซีดกันเลยทีเดียว โก๊ะตี๋เดินสำรวจชั้นบน เจอเตียงคนไข้กลิ้งมาเอง พร้อมเสียงกระซิบว่า ออกไป ออกไป เขาหันหลังกลับจะวิ่งหนี แต่กลับเจอพยาบาลผียืนจ้องอยู่ปลายทางเดิน โก๊ะตี๋ลั่นร้องเสียงหลง วิ่งไม่คิดชีวิต ชนประตูหลุดไปอีกห้องอย่างฮา ในขณะที่ทีมงานสาระแนแอบขำกันกลิ้งอยู่ในห้องมอนิเตอร์ กิฟซี่เดินเข้าไปในห้องผ่าตัดร้าง จู่ๆเครื่องมือผ่าตัดก็เริ่มสั่น จากนั้นมีเสียงหัวเราะแหลมๆดังมาจากในตู้ยา พอกิฟซี่เปิดตู้ ไม่มีใครอยู่นั้น แต่แล้วผีเด็กคนหนึ่งก็โผล่พรวดจากใต้เตียง เธอกรี๊ดลั่นจนทีมงานต้องรีบเบรกกล้องเพราะกลัวดาราจะเป็นลมจริง หลังจากโดนแกล้งไปหลายด่าน สิ่งผิดปกติเริ่มเกิดขึ้น กล้องวงจรปิดบางตัวดับไปเอง นักแสดงผีบางคนบอกว่าเห็นเงาคนเดินผ่าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น จากเรื่องตลกเริ่มกลายเป็นความสงสัย หรือว่ามีผีจริงแอบอยู่ในการแกล้งครั้งนี้ ทีมสาระแนบางคนแอบเข้าไปหลังฉากจะไปเตรียมอุปกรณ์แกล้งต่อ แต่เจอใครบางคนเดินผ่านในความมืด ไฟฉายส่องไป เห็นใบหน้าซีดเขือกเปื้อนเลือด แต่พอเดินไปใกล้ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คนในทีมเริ่มกลัว เริ่มมีคนถอนตัวไม่อยากเล่นต่อ แต่หัวหน้าทีมยังดื้อดึงให้ดำเนินแผนต่อไป แผนการแกล้งไปถึงจุดสุดท้าย ทุกคนรวมตัวจะเปิดเผยความจริงให้กิฟซี่และโก๊ะตี๋รู้ แต่ก่อนจะเฉลย กลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเตรียมไว้ จู่ๆเครื่องเสียงเปิดเอง ไฟดับสนิท ประตูห้องล็อกเอง และมีเสียงลากขา ตามด้วยผีจริงโผล่จากด้านหลังทีมงาน ทุกคนแตกฮือ ทั้งนักแสดง ผีปลอม ดารา และทีมงานวิ่งป่าราบหนีกันวุ่น